ผมเชื่อเหลือเกินว่าคำถามแรกที่คุณเห็นหน้าผมนะฮะคงจะคล้ายกับที่ ทั้งวันนี้ผมเดินผ่านคนในออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นแฟนยูไนเต็ดหรือว่าแฟนบอลทีมอื่นก็คือ เราจะเอายังไงกันดีวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับปีศาจแดงครับพี่ป๊อปครับ จริงๆผมก็มีคำตอบค่อนข้างยาวนะอย่างทำรายการ Sport Corner ไป topic ที่คนถามเข้ามามากที่สุดใน เอส เอ็ม เอส ก็คือ ลองตัดสินใจถูกต้องจริงๆใช่ไหมกับการปฏิเสธสัญญาดาบิด เดเคอา ผู้รักษาประตูที่อยู่กับเรามานานแล้วก็ช่วยเหลือปีศาจแดงมานับทศวรรษและเราไปคว้าโกคนใหม่เพียงเพื่อจะใช้เท้าเขา โกต้องซื้อเพราะเขาเหนียวแต่เราซื้อเพื่อให้เขาเปิดเกมและยังไงต่อนะครับวันนี้เขามีส่วนที่ต้องรับผิดชอบสำหรับอังเดรโอนาน่าเหมือนแมนยูกำลังหาแพะแทบทุกเกมเนาะสมัยก่อนเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์จนมาถึงมาคัสแรชฟอร์ดวันนี้เป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ของเรานะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนทำใจก่อนนะฮะผมจะไม่เข้าข้างใครแล้วผมจะพูดแบบเป็นกลางทุกอย่างเลยนะครับผมกำลังจะเอ่ยเกริ่นแบบนี้ว่า ถามว่าโอนาน่าทำให้แมนยูแพ้เกมเมื่อคืนนี้คาบ้าน ต่อทางฝั่งของกาลาตาสลายหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับอ่ะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะฮะแพ้หกจากสิบเกมไปแล้วพอสโคบอกว่ามีสองคนที่ทำให้ทีมจากแย่กลายเป็นหายนะจะเป็นใครห้ามพลาดครับแต่ว่าไม่ใช่มีเพียงแค่โอนาน่านะครับที่เป็นผู้รักษาประตูรับผิดพลาดนะครับเพราะเมื่อคืนนี้หลายคนอาจจะเห็นโฟกัสเขาโดนด่าอยู่คนเดียวแต่จริงๆแล้วนะครับอาร์เซนอลแพ้ใช่ไหมครับแพ้รองจากฝรั่งเศสดาวิดลายาก็พลาดจริงๆปืนใหญ่นำก่อนจากกาเบรียลเชซุสลายาออกมาเตะเสียบอลโดนยิง จ่ายมายิงตุ้มเข้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลคนใหม่ก็พลาดเช่นเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์มันคือให้โกบิวเกมไงนะครับสุดท้ายอาร์เซนอลแพ้เลยนะครับแต่ว่ามีสิ่งที่น่ากังวลมากกว่าความพ่ายแพ้ใน group stage เนี่ยมันมันมันผิดพลาดกันได้ถ้ามัน มันมีถึงหกเกมนะฮะยังไงก็สามารถผ่านเข้ารอบได้ถ้าไม่ไม่แย่จนเกินไปนะครับแต่ว่าบูกาโยซาก้าเจ็บนี่คือวิกฤตของปืนใหญ่เลยครับอาร์เตต้าเครียดมากเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเคยลั่นวาจาไปแล้วว่าถ้าปืนใหญ่ท็อปชนะซิตี้ได้วันอาทิตย์นี้พอเขาไม่มีโรดรี้ไม่มีเควินเดอบรอยน์และปีนี้ไม่มียูไคกุนโดกันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าซาก้าเจ็บนี่ไม่ชัวร์นะครับอาร์เซนอลก็กำลังลำบากเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรอัลมาดริดบ้างครับเมื่อคืนนี้เกป้าก็พลาดเห็นไหมเป็นวันโกผิด พลิกล็อกเลยอ่ะออกมาชกวืดครับโดนนาโปลีขึ้นนำก่อนแต่สุดท้ายแล้วเขามีจูดเบลลิงแฮม อันเชลตินะครับพอไม่มีเบนเซม่านะครับเขาใช้สองหน้าคู่กันเป็นตัวเร็วก็คือเวนิสจูเนียร์กับโรดริโกโดยมีจูดเบลลิงแฮมเป็นหน้าต่ำแต่จริงมันคือตัวสอดตัวที่สามทั้งจ่ายทั้งยิงโคตรเก่งเลยจูดคือในหัวมันผมยังคงพูดคำเดิมทำไมจูดเบลลิงแฮมถึงประสบความสำเร็จไม่ว่าจะย้ายจากแค่ทีมเล็กๆอย่างเบอร์มิงแฮมย้ายไปดอร์ทมุนด์ก็ปังย้ายไปมาดริดมันยังยากมากเลยนะอาซายังตกกระป๋องเลยใช่ป่ะเขาไม่มีความกลัวในหัว ความเชื่อมั่นมันสุดยอดจริงๆแล้วในเราต้องยอมรับนะครับแม้ว่าผมจะไม่ชอบขี้หน้าเพราะว่าปฏิเสธแมนยูไนเต็ดมานะครับทั้งจ่ายทั้งยิงและลูกสุดท้ายเฟเดบาเวเด้เว้ยยิงแบบกระสุนตุ้มเข้าไปเลยฮะฉลับเข้าไปแม้ว่าจะเป็น own goal แต่มาจากบาเวเด้เนี่ยนะครับเบลลิงแฮมได้เก้าคะแนนนะครับเป็น Man of the Match มาดริดก็ชนะสามประตูต่อสองแต่ว่าอีกคู่หนึ่งครับบาเยิร์นมิวนิกลำบากเช่นเดียวกันนะครับไม่มีทีมไหนง่ายนะครับเสือใต้อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราตอนแรกโคเปนเฮเกนขึ้นนำก่อนซึ่งนาทีนั้นนะแมนยูอะซวยเพราะถ้าโคเปนเฮเกนมีแต้มอย่างนี้คือแมนยูมึงที่โหลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะโอเคแม้ว่าตอนนี้ก็โหลก็ตามทีนะครับแต่ว่า ทางฝั่งของมูเซล่าครับมูเซล่าได้แข่งกับเบลลิงแฮมโดยตลอดตีเสมอได้และก็เป็นแฮร์รี่เคนครับโหม่งเช็ดโทมัสซูลเลอร์คือตัวเปลี่ยนเกมลงมาแล้วเล่นดีมากจ่ายให้มาติสเตลยิงบาเยิร์นเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับคนก็โอ้โหชื่นชมโทมัสทูเคิลกันใหญ่นะฮะก็ทำให้เสือใต้ยังคงนำมาจ่าฝูงแต่ว่าโคเปนเฮเกนกับแมนยูก็ไม่มีแต้ม นะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยวันที่เรารอคอยครับสี่ตุลาคมวันนี้เดวิดเบคแฮมได้ไปรอบปฐมฤกษ์เป็น premiere อัตชีวประวัติของเขาใน Netflix ถ่ายรูปครอบครัวครับวิกตอเรียยืน pose อยู่กับลูกชายสามลูกสาวหนึ่งนะครับเอ่อมีการเปิดเผยเพิ่มออกมายืนยันแล้วนะครับจากคราวที่แล้วที่เดวิดเบคแฮมบอกว่าผมมั่นใจว่าเฟอร์กี้ตั้งใจเตะสตั๊ดใส่ผมเพราะว่าเขาเป็นคนเตะแม่นด้วยเท้าซ้ายแบบนั้นวันนี้ออกจากปากของเซอร์เล็กเองครับพูดอยู่ในพล็อตหนังด้วยนะครับว่า ผมยอมรับผมตั้งใจเตะจริงๆนะครับคือเขาทะเลาะกันแล้วเบคแฮมอ่ะเปิดเผยว่าเขาพูดคำหยาบใส่เฟอร์กี้เป็นกระสุนเลยนะฮะเขาเขาบอกเขาไม่ควรพูดแต่เขาโมโหมากเขาสาด F word ใส่ครับจนเฟอร์กี้โมโหนะครับแล้วเตะสตั๊ดใส่หน้าเขาจริงๆนะครับหลังจากนั้นครับทั้งคู่ไม่คุยกันเลยเบคแฮมพยายามตามง้อเฟอร์กี้นะครับโดยการโทรไปหาเบอร์มือถือส่วนตัวไม่รับสายโทรหาสโม พี อาร์ สโมสร I need to talk to the boss he doesn't want to talk to you เขาไม่อยากคุยกับคุณเบคแฮมบอกตามตื้อครับเพราะผมเองไม่อยากย้ายทีมนะครับแต่เฟอร์กี้บอกว่าเอ่อความสัมพันธ์ของเขากับเบคแฮมมาถึงทางตันผมจะตัดสินใจขายเขาเพราะฉะนั้นวันนี้ยืนยันเลยนะครับเดวิดเบคแฮมไม่ได้อยากย้ายจากแมนยูไปมาดริดนะฮะแต่เป็นเฟอร์กี้ที่ก็ณตอนนั้นคือเผด็จการสุดๆนะฮะอยากจะขายเบคแฮมออกไปเพื่อไม่ให้เสียการปกครองนะครับเฟอร์เอ่อเบคแฮมพูดคำหนึ่งมาแม้ว่าเราจะทะเลาะกันนะแต่ I still love him โอ้โหเป็นคำพูดที่ซึ้งมากเขายังคงรักเฟอร์กี้เหมือนพ่อบุญธรรมนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับมีเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับ Documentary ของเบคแฮมใน Netflix นะฮะไปตามดูกันได้นะครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่เกมกันนะครับผมจะพูด ผมจะวิจารณ์เทนฮากนะคือการดึงโอนาน่ามาแล้วคุณไป แอปพูฟอนุมัติให้เขาเล่นแบบนั้นน่ะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับทุกคนถามว่าณวันนี้ถ้าเรามี ดี อาร์ เราจะเป็นแบบนี้ไหมและปัญหาจริงๆของยูไนเต็ดเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่แบ็กซ้ายถูกป่ะเพราะเราเจ็บสามคนอัมราบัตไปเล่นตรงนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์จริงหรือไม่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบเป็นกลางนะครับแล้วคุณทำใจเย็นๆนะฮะผมจะไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับผมจะทำความฝันเล็กๆของคนดูหลายๆท่านให้เป็นจริงนะครับคำถามผมก็คือคุณผู้ชมเคยมีลายเซ็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างไหมครับเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากเราไปตามขอลายเซ็นถึงอังกฤษเนี่ยก็ใช้งบประมาณหลายแสนแน่นอนนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราไปประมูลซื้ออย่างที่ผมเคยเอามาปล่อยอ่ะมันก็มี สองสาม หมื่นใช่ไหมฮะทีนี้ครับวันนี้ผมไปได้ลูกฟุตบอล ตัวโชว์ที่มีลายเซ็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะของพวกเราเนี่ยครบทุกคนเลยนะครับมันเป็นบอลโชว์ของเมกาสโตร์ที่โด่งดังมากๆในช่วงหนึ่งนะครับแต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าอันนี้มันเป็นตัวลายเซ็นสกรีนนะครับไม่ใช่เป็นปากกาน้ำหมึกนะครับที่แบบไปตามเซ็นโอ้โหถ้าหากว่าลูกอันนี้เป็นปากกาน้ำหมึกหมดนี่ผมว่าน่าจะมี สองแสนห้าถึงสามแสน นะแต่อันเนี้ยมันเป็นตัวโชว์ครับที่ค่อยๆเอาลายเซ็นนักฟุตบอลของปีศาจแดงแต่ละคนนะครับเอามาสกรีนเอาไว้ที่บอร์ครับแล้วก็คนต่อคนคนต่อคนนะครับแล้วก็บอกหมายเลขเอาไว้อยู่หลังลูกบอลแล้วเอามาปล่อยให้ทุกคนเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับใบหนึ่งก่อนหน้านี้เคยปล่อยระดับ ห้าพัน บาทแล้วมันก็ลดลงมาเหลือ สามพัน บาทเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาท้ายซีซั่นนะครับทีนี้ครับผมไปได้มาในช่วงระยะเวลาที่มันลดราคา Black Friday อยู่ช่วงหนึ่งนะครับซึ่งลายเซ็นแต่ละคนเนี่ยโหมันมันครบถ้วนมากเลยนะครับคือผมเองก็ไม่ได้เซียนลายเซ็นนักบอลนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็มีอย่างเช่นเบอร์หกเนี่ยลิชาเนี่ยคือเราก็รู้แล้วว่าเป็นลายเซ็นของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับเบอร์สิบสี่เนี่ยฮะก็คือลายเซ็นของ ซี อี คือคริสเตียน ERIKSEN แน่นอนนะครับแล้วก็มีหมายเลขสิบก็คือมาคัสแรดฟอร์ดนะครับจะมีข้างหลังเนี่ยเป็นเบอร์แปดแต่ว่าลายเซ็นเป็นลายเซ็นของบรูโน่แฟร์นันเดสเขาเขียนเบอร์สิบแปดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เป็นความฝัน ของคนที่เอาแน่นอนอย่างน้อยๆเราจะได้รู้ลายเซ็นของนักเตะแมนยูไนเต็ดของเราที่เรารักครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะมีลายเซ็นของแบรนดอนวิลเลียมด้วยเบอร์สามสิบสามนะนั่งดูอยู่ก็มีความสุขนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของเดียโก้ดาโล อองโตนี่มาซิยาวฮะ มาซิยาวแล้วมีคาเซเมโร่ด้วยนะครับแต่คาเซเมโร่ผมยังหาไม่เจอเบอร์สามสิบเก้าขวัญใจผมสกอตแม็กโทมิเนลายเซ็นเป็นแบบนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับลดราคาจาก ห้าพัน บาทลงเหลือ สามพัน บาทครับวันนี้ผมกดมาให้ทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับมันจะอยู่ในถุงแบบนี้นะครับตัวโชว์นะฮะมันจะเป็นบอลเบอร์หนึ่งนะฮะแต่ว่าค่อยๆสกรีน ลายเซ็นของนักเตะทีละคนทีละคนลงไปนะครับใครที่อยากได้นะครับเราปล่อยลดราคาให้ได้นะครับที่ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อลูกนะครับมีเพียงแค่ ยี่สิบ ใบเท่านั้นใครอยากจะเอาไปเก็บสะสมเอาไปประดับบารมีที่ผนังบ้านหรือว่าโต๊ะทำงานนะครับจัดมาได้เลยนะครับมีเพียงแค่ ยี่สิบ ใบเท่านั้นนะฮะ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเราจะได้มีลายเซ็นนะครับแต่ย้ำว่าเป็นลายเซ็นสกรีนแต่เขาสกรีนทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นเลยนะฮะก็ถือว่ายากพอสมควรครับไม่ใช่ลายเซ็นหมึกนะถ้าลายเซ็นหมึกอันนี้ สองแสนห้าหมื่น แน่นอนนะครับวันนี้ใครอยากได้นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทบอลโชว์ของปีศาจแดงที่มีลายเซ็นนักเตะ First Team Player ครบทุกคนไลน์หาทีมงานได้เลย ยี่สิบ ใบรีบแย่งกันณบัดนี้ครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปล่าแม่มดผมรู้ว่าคนดูอยากฟังผมด่าโอนาน่า แต่ตามสไตล์ของผมน่าจะรู้กันดีผมไม่ด่านักเตะตามกระแสไม่พกมากลากไปไม่มีทางทำแน่นอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดตามเนื้อผ้าและผลประโยชน์ของทีมเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นขอเริ่มต้นจากข้อดีในเกมนี้ก่อนแม้ว่าเราจะแพ้นะครับมั่นใจเหลือเกินว่าแฟนแมนยูเห็นตรงกันแหละเกมรุกของเราดีเมื่อคืนนี้ใช่ไหมทุกคนเป็นห่วงว่าเฮ้ยเราสร้างสรรค์โอกาสได้แต่ว่ายิง เปลืองอ่ะไม่คมแต่ฮอยลุนมันมามากเลยนะและเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวงในเขาบอกเขาไม่แปลกใจเลยว่าไอ้นี่มันเก่งเร็วเพราะตอนซ้อมเนี่ยเห็นเห็นเขาเห็นกันมา สองสาม สัปดาห์แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีนี้ฮอยลุนเล่นดีคาเซมิโร่เล่นดีคาเซมิโร่เล่นดีมาสามเกมติดแล้วนะแน่นอนเป็นผมเป็นหนึ่งในนั้นที่วิจารณ์เขา ตอนต้นซีซั่นว่าโหคนบราซิลเวลา มาไปไม่ลามาไม่ไหวเลยนะคือฟอร์มตกแล้วชะลูดเลยนะเหมือนแฟร์นันดินโญ่เหมือนฟาบินโญ่ของลิเวอร์พูลใช่ไหมแต่คาเซมิโร่กลับมาได้ครับโหเล่นมีแอสซิสต์มีส่วนร่วมกับเกมบุกนะครับนัดนี้อ่ะอาจจะโดนใบแดงแต่ว่าทุกคนก็น่าจะพอรู้ดีว่ามันมาจากอะไรนะครับเมสันเมาส์ใช้ได้แต่ปัญหาใหญ่ของเราคืออะไรครับเกมนี้ ผมยังคงบอกว่าไม่ใช่โอนาน่านะครับเขามีส่วนกับความแพ้ไหมมี สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะคือ organize เกมรับครับวิกตอร์ลินเดเลิฟเมื่อวานก็เล่าไปแล้วแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเป็นคนจุดกระแสบอกเฮ้ยนัดนี้จะเอาลงอีกหรือ เวดี้พัวฟอร์มตกมา สองสาม แมตช์ติดพลาดเนียนๆมาไม่โดนด่ามานานแค่ไหนแล้วในฤดูกาลนี้ถือว่าเวลาดีก็ดีเปิดบอลเยี่ยม เอาโอเคนัดนี้มีส่วนร่วมกับลูก หนึ่งศูนย์ ที่ปั่นให้คาเซเมโร่ใช่ไหมโอ้โหแต่การจัดการเกมรับกับวารานโคตรห่วยเลย ยืนสูง แล้วดูเป็นคู่ที่ไม่ connect ไม่สอดคล้องกันไม่รับไม่รองอ่ะ คือคนหนึ่งมันจะต้องเป็นคนเข้าก่อนคนหนึ่งเป็นคนรองการเช็ค offside ก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับความคิดของผมมันดันไปคล้องจองกับทางฝั่งของพอลสโกครับสโกเป็นกองกลางนะครับแต่ว่าด่าเกมรับของแมนยูเมื่อคืนเละเทะเลยครับเขาไม่ได้เจาะจงที่โอนาน่าเลยนะเดี๋ยวฟังนะสโกบอกว่าผมเป็นห่วงวารานนะ อันนี้มาจากพอลสโกนะครับวารานดูไม่ฟิตเลยแล้วเขาเป็นนักเตะระดับโลกผมยังจำเขาได้ตอนที่เขาอยู่เรอัลมาดริดนี่มันไม่ใกล้เคียงเลยขาของเขาดู sluggish นะครับภาษาอังกฤษ sluggish คือแบบว่าขาลากขาอืดอ่ะดูวิ่งไม่ค่อยไหวเท่าไหร่พอมาจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟเขาใช้คำว่า soft and weak ดูอ่อนและดูดูอ่อนแอดูไม่แข็งแรงนะครับการจัดการเกมรับไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ประตูที่เสียมาจากการเล่นที่ไม่เข้าใจกันและบวกกับโซเฟียนอัมราบัตโอเคเขาเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นเราโทษเขาไม่ได้เขาเช็คล้ำหน้าไม่ดีเพราะกองกลางพวกนี้มันไม่มีลายอยู่แล้วครับจังหวะไหนต้องขึ้นจังหวะไหนต้องลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูแพ้เกมนี้เพราะทางฝั่งของกองหลังเลยนะครับเช่นเดียวกันครับทางฝั่งของริโอเฟอร์ดินานด์ก็บอกเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าโอ้โหเกมรับนี่คุณ wide open คุณเปิดมากอ่ะคือแบบรูมันใหญ่มากเหมือนที่ไอ้เนี่ยบอกใช่ป่ะ อ่ามาร์ตินคีโอนที่เคยแซวบอกขับรถบัสเข้าไปกองกลางแมนยูกองหลังแมนยูเล่นได้เลยริโอเปรียบเทียบว่าไงรู้ไหมครับเกมกองหลังของแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้เหมือนเนยที่โดนมีด ผ่า คือมันผ่าง่ายมากเอามีดลงปุ๊บเนยก็แตกแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหคือมันน่าเหลือเชื่อมากๆเอ่อก่อนแมตช์ทุกคนกังวลแมนยูจะยิงได้ไหมว่าแรชฟอร์ดมันจะเป็นยังไงแต่พอออกสตาร์ทไปโอ้โหนี่มันบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะทำไม ปัญหาเกมรับมันเหมือนกับบอลนักเรียนเลยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับโอเคโอนาน่ามีส่วนกับความผิดพลาดแต่ลูกที่เขาจ่ายพลาดตรงนั้นน่ะ กองหลังก็ต้องกระจายให้เขาเล่นด้วยเพราะเขาได้รับการยืนยันมาแล้วว่าต้องจ่ายบอลเลียดให้บอลสั้น set up จากข้างหลังนะครับโอนาน่าได้รับการ approve จากเทนฮากใช่หรือไม่เราซื้อเข้ามาทำไมโอเคแม้ว่าลูกมือเขาสู้ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ ไม่ได้หรอกครับแต่ว่าบอสของเราปั้นเขาเพื่อที่จะให้เขาเป็นคนเริ่มเกมจากข้างหลัง แต่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับที่ผมเคยเล่าก็คือเราไม่สามารถขึ้นเกมจากข้างหลังได้มีประสิทธิภาพเหมือนลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาทำกันถูกไหมครับซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโกที่ออกบอลดีทั้ง บราซิลทั้งคู่เลยอาริซงเบเกอร์กับ เอเดอร์ซอนใช่ไหมครับแต่ว่าคุณเห็นไหมครับว่าแบ็กกับกองกลางเขาเนี่ยมันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่กับแมนยูไนเต็ดนะครับคุณซื้อโอนาน่ามาเพื่อที่จะให้เขาเป็นคนจ่ายสั้นซึ่งมันก็ทำหน้าที่ของมันบางจังหวะไม่ยอมให้เตะยาวด้วยลองคิดดูนะครับห้าลูกคนเตะสั้นห้าลูกลูกที่หกกองหน้าคู่แข่งจะบีบคุณว่าการจ่ายบอลมันต้องยากขึ้นคุณไม่มีกองกลางที่ล้วงบอลเก่ง ถูกไหมครับคาเซมิโร่ไม่ใช่เป็นแบบนั้นอาจยังไม่มีอัมราบัตมามาลองทำเหมือนเฟรงกี้เดยองอนาคตเราก็ไม่รู้แต่ณนาทีเนี้ย ผ่านมาสิบเกม ซื้อโอนาน่ามาแค่จ่ายบอลแค่นี้ทอมฮีตันก็ทำได้เอาจริงๆไม่ไม่ได้โทษโอนาน่าเลยนะผมโทษคนวางแผนอันนี้อันนี้อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับและโอเคแม้ว่าเกมเนี้ยถามว่าเขามีส่วนกับความผิดพลาดไหมแน่นอนครับไอ้ลูกที่ออกมารับตะคุบแล้วหลุดโอ้โหนั่นก็หมูเกินไปเนอะมึงก็ไม่ไหวนะกับไอ้จังหวะที่ดวลตัวต่อตัวไม่ใช่จุดเด่นของเขาลูกมือเขาใช้ได้การออกมาตัดลูกกลางอากาศเขาโอเคแต่ one against one กองหน้าหลุดมาตัวตัวชไมเคิลดักทุกเกมถูกป่ะแต่จุดนี้ ดี เค อาร์ เขาไม่ได้เด่นไม่ได้เด่นอะไรนะครับ เออจริงๆแล้วนอกเหนือจากการที่ไปด่าว่าเขาทำเสียจุดโทษนะครับซึ่งเขาจ่ายพลาดแล้วคาเซมิโร่มาเสียบโดนเหลืองแดงไปเนี่ย หนึ่งอันที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมมองข้ามนะครับเขาเป็นคนเป็นโกที่ซื้อทาง คือไม่ได้พุ่งรอนะครับโกเนี่ยมีสองอย่างก็คือสมมติคนจะยิงจุดโทษเนี่ยจะเดาทางว่ามึงไปฝั่งนี้แน่นอนพุ่งก่อนนะครับซึ่งโอนาน่าเป็นแบบนั้นนะครับไม่ได้เป็นคนที่ยิงแล้วค่อยๆพุ่งนะครับลูก เอาลูกเอคาร์ดี้เนี่ยมันพุ่งสุดมือมากเป็นมุมดีมากนะครับมีส่วนทำให้ กองหน้ายิงจุดโทษพลาดนะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องชมนะครับแต่ว่านอกนั้นเนี่ยมันก็รับคำด่าไปเต็มๆนั่นแหละนะครับอ่ะทีนี้หลังเกมครับวงในรายงานว่านักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยวิตกแล้วก็เครียดมากนะครับเพราะกังวลในการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งสถานการณ์มันหมิ่นเหม่มากๆครับเริ่มมาสองเกม แพ้ทั้งสองแมตช์แล้วก็เป็นบ๊วยของกรุ๊ป A นะครับไม่ได้เล่นมาปีครึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนอยากจะเล่นฟุตบอล ยู ซี แอล นะครับคริสเตียน ERIKSEN เล่าให้ฟังครับว่าในห้องแต่งตัวโอลด์แทรฟฟอร์ดนะตอนนี้เงียบเป็นป่าช้าเลยนะครับนักเตะทุกคนผิดหวังครับแล้วก็พยายามพิจารณาว่าเอ๊ะเราพลาดอะไรไปทั้งในนามบุคคลแล้วก็ในนามทีมนะครับนักข่าวถามว่าเป็นเพราะแมนยูสูญเสียความมั่นใจหรือเปล่า ERIKSEN บอกไม่น่าใช่นะเพราะเราก็ยังมีความเชื่อมั่นกันและกันอยู่มันมีช่วงเวลาที่เราครองบอลได้อะแล้วเราคิดว่าเราทำได้ดีทั้งในเกมลีกแล้วก็ในค่ำคืนนี้ใน ยู ซี แอล เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดก็คือเรามาตัดสินใจ ผิดในช่วงเวลาที่มันห้ามพลาดอ่ะเช่นนำหนึ่งศูนย์โดนตีเสมอหนึ่งหนึ่งนำสองหนึ่งโดนสองสองแบบนี้ในช่วงเวลา สี่ถึงห้า นาทีที่เราได้ประตูขึ้นนำอ่ะมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะว่าหวังว่าเราจะกลับมาได้นะครับทีเนี้ยมาคัสแรชฟอร์ดก็ได้รับคำวิจารณ์เยอะมากจนไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับคุณผู้ชมเห็นลูกที่เขาหลุดไปทางขวาไหมฮะแล้วเขาไม่กล้าจริงครับเพื่อรอบรูโน่เฟร์นันเดสมาทั้งที่จริงบรูโน่วิ่งมาไม่ทันอยู่แล้วก็รอจนกว่าบรูโน่จะวิ่งมาแล้วก็จ่ายและสายแป้นะครับเขาก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเองชนิดที่แบบว่าทางซ้ายทำอะไรไม่ได้เลยครับเจอมาร์คสองคนแล้วก็จบ ถึงขนาดที่ดูอเลฮานโดกานาโชลงมาแล้วมีประโยชน์มากกว่านั่นเป็นจุดที่เราอันตรายมากเลยนะครับโอเคแม้ว่าวันนี้เขาจะมี assist แล้วก็เดี๋ยวดูนะไดเรเบลที่ชอบมากให้คะแนนดีมากจ่ายให้ฮอยลุนคือเขาเป็นคนจ่ายบอลเปิดบอลอย่างเงี้ยแม่นอยู่แล้วใช่ไหมเปิดสูงๆอ่ะแต่ว่าการให้บอลสั้น วิสัยทัศน์ในการ พาบอลแล้วทำชิ่งหนึ่งสองมันไม่ค่อยมีไงแล้วเขาไม่มั่นใจเนี่ยตรงเนี้ยจริงไม่ดีนะครับคือไม่ใช่ว่าทำให้เอ่อหมดอะไรตายอยากไปเงี้ยมันจะยิ่งยิ่งเล่นยิ่งหน้างอยิ่งหน้าบูดเหมือนไม่มีความสุขอ่ะนะครับต้องไปปรับแล้วแต่ว่าล่าสุดฮอยลุนก็บอกว่าทีมยังคงมั่นใจนะฮะตอนนี้ พยายาม ที่จะไปหาจุดผิดพลาดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่ง analysis นั่งวิเคราะห์กันอีกครั้งนึงว่าเราพลาดตรงไหนกันแน่เพื่อที่จะไปเกมต่อไปนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่คงไม่หมดหวังเนี่ยนะต่อไปมุ่งมั่นไปเจอโคเปนเฮเกนซึ่งโคเปนเฮเกนเป็นทีมเก่าของเขาเขาก็อยากจะเจอทีมเก่าของเขามากๆเลยนะครับส่วนเอริกเทนฮากตอนนี้เขาก็โดนจี้เรื่องการโดนไล่ออกแล้วนะครับเพราะยี่สิบเกมอ่ะสิบเกมของแมนยูเราเสียยี่สิบลูกแย่ที่สุดตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกอ่ะมันนานมากเลยนะครับเทนฮากก็บอกว่าไม่อยากจะแก้ตัวว่าเราไม่มีแบ็กซ้ายนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาน่าสนน่าน่าสงสารนะครับเทนฮากแปลกอย่างนึงนะครับคือตอนอยู่อาแจกอ่ะก็มีเหตุการณ์ที่โกเจ็บสามคนใช่ปะทีนี้ใครจะเชื่อวะแบ็กซ้ายไอ้ไทเลมาซีมันเป็นอะไรก่อนเขาเป็นอะไร นะครับคือ มันเจ็บมาห้าเดือนแล้วนะ เปิดเผยได้ไหมว่ามันมาจากอะไรนี่จริงๆผมอยากจะอีเมลไปถามสโมสรมาอะไรนะมันคงไม่ตอบมันเป็นเรื่องที่แบบมันตอบใครไม่ได้นะครับแล้วลุคชอมาเจ็บแผลเก่าโอเคไปซื้อเซโก้ในกระรอกแม่งเจ็บอีกกองไอ้แบ็กซ้ายเจ็บสามคนรวดนี่คือมันทำให้เป็นปัญหามากนะครับเทนฮากก็บอกมัน unbalance นะทางซ้ายมันไม่สามารถ balance ทีมได้นะครับมันก็เลยทำให้ เราเราพลาดไปนะครับซึ่งตัวเขาเองก็ผิดหวังแต่ก็พยายามจะพาลูกทีมกลับมาให้ได้ในนัดต่อไปนะครับทีนี้เราไปปิดท้ายกันด้วยคะแนนความสามารถของนักเตะแมนยูไนเต็ดครับซึ่งเรียกได้ว่ายับเยินแทบจะทุกสื่อนะครับเริ่มต้นจาก Daily Mail แต่ Daily Mail ก็โดนแฟนบอลวิจารณ์กลับเพราะว่าเขาดันไปให้คะแนนโอนาน่ามากกว่าคาเซเมโร่ครับทางเมลให้โอนาน่าที่ สี่จุดห้า คะแนนแต่ดันไปให้คาเซเมโร่ที่ สี่ แต้ม แฟนบอลก็บอกเฮ้ยอย่างนี้เขาจะไปหักแต้มจากการที่คาเซเมโร่โดนใบแดงได้ยังไงเพราะว่าคนที่เริ่มต้นก่อความผิดพลาดคือผู้รักษาประตูคาเซมันเข้าไปสกัดไม่ให้ทีมโดนยิงแล้วโดนเหลืองแดงแล้วเสียจุดโทษนะครับโดนวิจารณ์ไปแต่อัมราบัตก็ได้ สี่จุดห้า มีแค่ฮอยลุนครับที่ได้เกือบ เก้า คะแนนเลยนะครับได้ถึง แปดจุดห้า คะแนนส่วนสกายเนี่ยให้โอนาน่าสามเลยครับนอกนั้นก็ สี่ ห้า สี่ ห้า มีแค่สองคนที่รอดในเกมนี้ของสกายสปอร์ตคือบรูโน่ได้หกแล้วก็ฮอยลุนได้แปดฮอยลุนมัน ยิงสองลูกอ่ะใช่ไหมครับในขณะที่พ่อผีแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซามูเอลรักเฮิร์สให้โอนาน่าสามนะครับนอกนั้นนี่คือ สี่ ห้า กองหลังนี่คือยับหมดนะครับมีแค่เมสันเมาส์ได้หกคะแนนคาเซมิโร่ให้สี่ครับเหตุผลของรักเฮิร์สบอกว่าคาเซ วิ่งช้าครับวันนี้ pace off คือแบบดูเหนื่อยกว่าเกมในลีกนะครับอาจจะเป็นเพราะความล้านะครับแล้วก็บรูโน่ได้สามเลยครับจ่ายบอลเสียเยอะมีแค่ฮอยลุนที่ได้แปดคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นักเตะของแมนยูที่ดีที่สุดคือลาสฮอยลุนนั่นเองนะครับอ่ะทุกคนให้คะแนนอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยของ Exclusive นิดนึงครับก็คือผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชม น่าจะเคยมีความฝันอยากจะมี ของที่มีลายเซ็นนักฟุตบอลใช่ไหมครับผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับจริงๆผมก็มีลายเซ็นนักฟุตบอลไม่ได้เยอะหรอกนะครับไม่ไปขอเองก็ประมูลมานะครับหลังๆประมูลซะเยอะเพราะว่าไปขอเองมันยืนรอนานอย่างทริปสานฝันเนี่ยจะเอาจะพาไปด้วยนะครับพฤศจิกายนนี้นะครับแต่ว่าต้องวัดดวงกันทีนี้มันมีสินค้าชิ้นหนึ่งครับ นั่นก็คือลูกบอลตั้งโชว์อ่ะลองดูจาก insert ครับคุณผู้ชมลูกบอลตั้งโชว์เนี่ยครับมันเป็นการสานความฝันของวัยเด็กครับเหตุผลเพราะว่าคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าปกติการที่เราจะไปมีลายเซ็นสักหนึ่งอันเนี่ยมันมันมันยากมากเลยนะครับบินไปอังกฤษก็ต้องเสียแสนกว่าบาทนะครับหรือว่าจะไปประมูลก็ แน่นอนครับตามชิ้นเลยถ้านักเตะดังๆก็มี สองถึงสาม แสนนะครับทีนี้ฮะมันเป็นลูกบอลตั้งโชว์ของเมกาสโตร์ครับที่เขาเอาลายเซ็นของนักเตะแมนยูทุกคนชุดใหญ่นะครับมาสกรีนชิ้นต่อชิ้นชิ้นต่อชิ้นรวมเป็น first team player ทุกคนนะครับมีนักเตะทุกคนเลยนี่คือคาเซเมโร่นะครับหมายเลขสิบแปดข้างหลังจะระบุเบอร์อยู่นะครับซึ่งบางคนก็ชอบเขียนเบอร์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเอ่ออ่านี่วานบิซาก้าเขียนเบอร์ยี่สิบเก้าไว้เดี๋ยวไปดูของจริงมันจะเห็นนะครับแล้วก็มีอันนี้อันโทนี่เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะมีลายเซ็นครบทุกคนเลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เอาไว้ตั้งโชว์นะฮะบอลเบอร์หนึ่งนะครับแต่ย้ำนะครับว่าเป็นลายเซ็นที่สกรีนแผ่นต่อแผ่นไม่ใช่น้ำหมึกถ้าน้ำหมึกเซ็นอย่างเงี้ยใบนี้น่าจะมี สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน แต่อย่างน้อยครับเราเอาไปสานความฝันเล็กๆของเราอย่างน้อยๆคุณจะได้รู้ว่าลายเซ็นนักเตะของแมนยูแต่ละคนเป็นยังไงอันนี้ลายเซ็น มาคัสแรดฟอร์ดนี่นี่ <coughs> นะครับ ไอ้นี่ลินเดเลิฟลินเดเลิฟเป็นตัว L ขึ้นขึ้นต้นตวัดตัว L นะครับแล้วก็มีใครอีก นี่ใครวะอ๋อไอ้นี่ดาโลไม่ใช่วามิสก้า แรดฟอร์ดวนไป สามสิบหกยังมีอีลันก้าอยู่เลย ตัว E เห็นไหมอีลันก้า นะครับผมชอบคนนี้อ๋อนี่วารานฮะ ราเฟลวารานครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับมันครบทุกคนเลยนะฮะใครอยากจะมีเอาไว้นะครับเขาสกรีนแผ่นต่อแผ่นเลยนะเพราะฉะนั้นใช้ความทุ่มเทในการทำพอสมควรเลยนะครับจากลูกบอลอันนี้ครับเคย สมัยก่อนเมกะสโตร์เคยปล่อย ห้าพัน บาทลดมาเหลือ สามพัน บาทรอบนี้ผมกดมาให้กับคุณผู้ชม สิบห้า หรือว่า ยี่สิบ ลูกได้นะตอนแรกผมพูดไปยี่สิบ ลูกผมไม่น่าไม่แน่ใจ สิบห้า ลูกได้มานะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับเราปล่อยได้ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีลายเซ็นครบทุกคนนะครับนี่เลยนะฮะจะห่อเป็นแบบนี้นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะใครอยากได้นะครับรีบทักหาทีมงานของผมได้เลยนะครับตามความฝันของตัวเองสักครั้งนะครับแม้ว่ามันจะเป็นลายเซ็นสกรีนแต่ว่าเป็นลายเซ็นที่ทำแผ่นต่อแผ่นก็ถือว่าเนี้ยบพอสมควรเลยนะครับยอดเยี่ยมอ่ะ ERIKSEN ซี อี ฮะ ซี อี ก็คือคริสเตียน ERIKSEN เบอร์สิบสี่ นะครับสุดยอดครับมัน ตอบ คำถามชีวิตของเราได้เลยนะครับไลน์มาหา ทีมงานของเราได้เลยนะครับมี สิบห้าถึงยี่สิบ ใบไม่มั่นใจทักได้เลย สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับจัดไปครับทุกคนขอให้โชคดีบ๊ายบาย